สักหน่อย มีความขัดแย้งทางการเมืองติดต่อกันมาในช่วง ยี่สิบ ปีมานี้ และเมื่อไม่นานนี้ มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคการเมืองบางพรรค มีประชาชนเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามาที่สภาแห่งนี้ มีการหารือกันพิจารณากันแล้ว พรรคเพื่อไทย ได้ตัดสินใจว่า ต้องการให้มีสภาให้สสทั้งหลาย ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการศึกษากันอย่างให้จริงจังถ่องแท้เสียก่อนที่จะไปพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเหล่านั้น พรรคเพื่อไทยจึงได้เสนอร่าง ญัตติเสนอญัตติให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการคณะนี้ ซึ่งสภาผู้แทนก็เห็นชอบ และในคณะกรรมาธิการคณะนี้ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน มีตัวแทนจากรัฐบาลมานั่งอยู่ด้วยมีตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆทุกพรรคที่มีสิทธิ์เข้ามาเป็นกรรมาธิการ พิจารณากันมาโดยไม่มีกรรมาธิการท่านใดสงวนความเห็นหรือแสดงความเห็นแตกต่างว่าไม่เห็นชอบกับรายงาน จะมีความแตกต่างกันที่บันทึกไว้ก็คือมีความเห็นต่อการนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหวซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้สมาชิกกรรมาธิการแต่ละคนให้ความเห็นส่วนตัวเป็นบันทึกเอาไว้ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับคณะกรรมาธิการคณะหนึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีความเห็นเอกฉันท์หรือมีมติเสียงข้างมากไปทุกเรื่องเรื่องใดที่เห็นว่าควรจะนำเอาความเห็นที่แตกต่างเสนอต่อสภาผู้แทนเขาก็สามารถทำได้ ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมจึงต้องความจริงผมมีประเด็นจะอภิปรายได้หลายประเด็นเลยแต่ว่าจะขอไปที่ประเด็นว่าทำไมเราจึงควรจะเห็นชอบกับร่างรายงานและเห็นชอบกับข้อสังเกต รายงานนี่ปกติไม่มีการลงมติอยู่แล้วครับมารายงานต่อสภาสภาอภิปรายกันไปมีความเห็นต่างกันไปก็ถือว่ารับทราบแล้ว ไม่ต้อง รับทราบหรือไม่รับทราบก็ไปที่ข้อสังเกตข้อสังเกตนี้ปรากฏว่าในการพิจารณาข้อสังเกตเขาไม่อภิปรายกันไม่ไม่ต้องการไม่มีการแก้ไขอีกแล้ว แต่ทำไมถึงควรจะเห็นชอบกับข้อสังเกตในข้อสังเกตนี้ได้ไปเขียนไว้ว่า มีข้อสังเกตว่าคณะรัฐมนตรีควรพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อนำไปเป็นแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทั้งออกนโยบายและมาตรการที่ชัดเจนมายังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร หมายความว่าเขาให้คอรอมอไปศึกษารายงานฉบับนี้ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เห็นชอบกับข้อสังเกตก็กลายเป็นว่าเราไม่เห็นชอบที่จะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณารายงานฉบับนี้ทั้งฉบับ จะแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรากำลังบอกว่าสภาเห็นว่ารายงานทั้งหมดนี้ไม่ต้องมีใครไปอ่านแต่รายงานนี้ได้ตอบคำถามสิ่งที่ประชาชนต้องการสิ่งที่สังคมต้องการคือการแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งของสังคมไทยใน ยี่สิบ ปีมานี้เขาถึงได้บอกว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้อง แก้ไขความขัดแย้งที่มีมานานการนิรโทษกรรมเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอันจะนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์และทำให้สังคมคืนสู่สภาพปกติ ถ้าเราไม่เห็นชอบกับข้อสังเกตเท่ากับเราไม่เห็นชอบกับข้อความนี้แต่ข้อความนี้มันจะช่วยตอบคำถามแก้ปัญหาคลี่คลายความขัดแย้งทางสังคมไทยทางสังคมได้มากพอสมควรแน่นอนครับมันแก้ไม่ได้หมดหรอกและมันก็ยังมีปัญหาตามมาอีกเช่นว่าคดีที่ควรจะได้รับการพิจารณาก็ไม่ต้องพิจารณาแล้วแต่การนิรโทษกรรมกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ครับท่านประธานครับที่สำคัญ ความขัดแย้งในสังคมไทย การนิรโทษได้นำมาใช้หลายครั้งเฉพาะปี สี่แปด มาถึงปัจจุบัน มีการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารโดยนิรโทษกรรมตนเองนิรโทษกรรมไปอย่างสบายๆครับคณะรัฐประหารที่เป็นต้นเหตุทำให้มีผู้มาสนับสนุนการรัฐประหารก็เกิดเป็นคดีการเมือง มีผู้ต่อต้านการรัฐประหารก็เกิดเป็นคดีการเมืองมีผู้ไม่เห็นด้วยกับการปกครองของคณะรัฐประหารก็เป็นคดีที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองคณะรัฐประหารสบายมากนิรโทษตัวเองไปแล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทุกฝ่ายยังต้องอยู่กับการถูกดำเนินคดีถูกลงโทษทั้งๆที่มันเป็นเรื่องคดีทางการเมืองกรรมาธิการบางท่านอภิปรายว่าจะนิรโทษต้องยอมรับสารภาพต้องยอมรับว่าผิดเสียก่อนอันนั้นท่านเข้าใจผิดครับการนิรโทษในอดีตไม่ใช่อย่างนั้นการนิรโทษในอดีตในกรณีหกตุลาเขานิรโทษไม่ใช่ว่านักศึกษายอมรับว่ากระทำผิดและนิรโทษเพราะนักศึกษาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่เขาตั้งข้อหาร้ายแรงขึ้นศาลทหารสุดท้ายพิจารณากันไปทั่วโลกประณามการรัฐไทยที่ไปทำอย่างนั้นกับนักศึกษาประชาชนในที่สุดรัฐบาลในขณะนั้นจึงต้องนิรโทษนิรโทษทุกคนในเหตุการณ์ซึ่งความจริงแล้วเป็นการนิรโทษผู้ที่สั่งให้ฆ่านักศึกษาประชาชนด้วยซ้ำแต่ประชาชนได้รับอานิสงส์ไปด้วยไม่ว่าจะกระทำอะไรไปถูกตั้งข้อหาหรือไม่ถูกตั้งข้อหาจะไม่มีการตั้งข้อหาและดำเนินคดีอีกนี่คือความหมายของการนิรโทษไม่ใช่ว่าบอกว่าต้อง ยอมรับผิดเสียก่อนสารภาพเสียก่อนอันนั้นไม่ใช่ concept ไม่ใช่แนวคิดของการนิรโทษท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย คดีที่ตามมาจากเป็นผลเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งหลายเราควรจะนิรโทษและถ้าไม่ยอมรับข้อสังเกตของกรรมาธิการนี้เท่ากับเราบอกว่าไม่ต้องนิรโทษอะไรใครเลยไม่ต้องหาทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมเลยอันนั้นไม่ถูกต้องส่วนคดีที่ท่านใช้คำว่าคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง กรณีนี้ฟังดูแล้วมีผู้ห่วงใยไปสองทาง ทางหนึ่งคือห่วงว่ารายงานนี้จะทำให้เกิดการแก้ไข นิรโทษเรื่องที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อีกทางหนึ่งบอกว่าวิตกว่าเห็นชอบกับรายงานนี้แล้วจะเท่ากับว่า ไม่ยอมนิรโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้าใจกันเป็นสองทางก็มีเหตุผลครับที่เข้าใจเป็นสองทางเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีสามทางด้วยซ้ำครับในนี้เขาไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับการนิรโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาบอกไว้แล้วว่ามีความเห็นต่างเป็นสามทางท่านหาอ่านในรายงานกันก็ได้การเขียนอย่างนี้เป็นการเขียนเพื่อรับรับรู้แสดงความรับรู้ ว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงทางสังคมซึ่งจะต้องหาทางพิจารณากันต่อไปไม่ใช่เป็นข้อยุติในวันนี้วันนี้ไม่ใช่การเสนอพรบแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือพรบนิรโทษคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาเสนอของเขาไว้เป็นสามทางซึ่งท่านประธานครับเมื่อเสนออย่างนี้เนี่ย ผมอยากจะให้สภานี้ตั้งสติตั้งหลักกันหน่อย เราพูดถึงการนิรโทษมาตราคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ ควรจะตั้งคำถามว่า คดีที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองหรือความขัดแย้งในสังคมไทยหรือไม่ ถ้ามีเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทางสังคมที่ไปโยงกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันอย่างไร และจะทำยังไงกับการบังคับใช้กฎหมายนี้จะทำยังไงกับกฎหมายนี้ก็ศึกษากันต่อ แต่ไม่ใช่วาระนี้ไม่ใช่เป็นวาระโอกาสที่พรรคการเมืองจะมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดีว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษก็แสดงว่าไม่จงรักภักดีไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษจึงจะแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่แบบนี้ครับไม่ใช่แบบนี้เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันหรือไม่และในการแก้ปัญหานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีความมั่นคงอย่างไรเช่นไม่ให้มีการไปใส่ร้ายการกลั่นแกล้งกันในโดยอาศัยมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้เป็นต้นท่านประธานครับผมพูดเรื่องนี้ในฐานะสสคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องพร้อมๆกับท่านนี้ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งประการสุดท้ายแล้วก็คือผมพูดเรื่องนี้ในฐานะผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์อานิสงส์จากการนิรโทษในอดีตมาแล้วหลายครั้ง การนิรโทษที่ผมได้รับครั้งที่หนึ่งคือหกตุลาหกตุลาคือคดีอะไรท่านประธานที่เคารพ ความมั่นคงเยอะแยะไปหมดเอาไปลงโทษประหารชีวิตอย่างสุธรรมแสงประทุมโดนคดีนี่ประหารชีวิตสามรอบไม่รู้จะหมดหรือเปล่าและในนั้นมีคดีที่ปัจจุบันเรียกว่าหนึ่งหนึ่งสองอยู่ด้วยเขานิรโทษนิรโทษเพราะอะไรไม่ใช่นิรโทษพวกที่กระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขานิรโทษเพราะว่าคนเหล่านั้นนักศึกษาในยุคนั้นไม่ได้กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ถูกใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งเขาจึงนิรโทษนิรโทษมาแล้วครับสุดท้ายนะครับ ผมได้รับการนิรโทษ ในการนิรโทษ คดีที่เกี่ยวกับการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านประธานครับนิรโทษมาแล้ว นิรโทษมาแล้วคดีคอมมิวนิสต์นี่ร้ายแรงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเพราะว่าคดีคอมมิวนิสต์คือบ่อนทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วทำไมเขานิรโทษและต่อมายกเลิกพรบนี้ไปด้วยเพราะเขาเห็นว่าต้นเหตุของการมีคอมมิวนิสต์ก็คือพรบนี้ครับพรบนี้มันไปกลั่นแกล้งทำถูกใช้ไปกลั่นแกล้งคนจนกระทั่งกลายเป็นถูกตั้งข้อหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เขาเลยยกเลิกยกเลิกแล้วท่านกรรมาธิการบางท่านเป็นห่วงว่าการยกเลิกการนิรโทษเดี๋ยวจะมีการกระทำผิดซ้ำ ท่านไปดูนะครับ การนิรโทษและต่อมาทำให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ โดยประชาชนไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ การนิรโทษแล้วกระทำผิดซ้ำมีอยู่เรื่องเดียวคือการทำรัฐประหาร นิรโทษตนเองแล้วอีกไม่กี่ปีก็นิรโทษก็รัฐประหารอีกนิรโทษตนเองอีกไม่ต้องห่วงว่านิรโทษประชาชนแล้วประชาชนจะกระทำผิดซ้ำและถ้าเราเป็นห่วงจริงๆหามาตรการมารองรับก็ได้ท่านประธานครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ผมอาจจะพูดเหมือนเสียงดังไปหน่อยเพราะว่าตอนอภิปรายช่วงแรกมีท่านสมาชิกมาบอกว่านั่งอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ได้ยินยิ่งไกลๆเสียงของสภานี้ไม่ค่อยได้ยินกันอยู่แล้วแต่ว่าโดยสรุปครับท่านประธานครับจากเหตุผลที่ผมอธิบายมาทั้งหมด สภาผู้แทนราษฎรเราควรจะแสดงความรับผิดชอบต่อการช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมต่อการที่จะลดความบาดหมางความรู้สึกว่าเป็นศัตรูต่อกันถูกรัฐกลั่นแกล้งถูกรัฐทำร้ายไม่ว่าจะจากการที่ สนับสนุนรัฐประหารต่อต้านรัฐประหาร ทั้งหลายทั้งปวงนี้ และมีเรื่องเป็นความขัดแย้งยืดเยื้อกันมา ยี่สิบ ปีนี้ด้วยการนิรโทษคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองในนั้นมีเรื่องคดีที่กรรมาธิการใช้คำว่ามีความอ่อนไหวทางการเมืองนั้นเนี่ยเขามีทาง ทางเลือกทางเสนอที่แตกต่างกันอยู่ในนั้นโดยมีเหตุผลประกอบเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปเห็นชอบกับข้อสังเกตเท่ากับเห็นชอบว่าให้ใครก็ตามที่รับไปได้ไปศึกษารายงานนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งและจะทำให้เกิดนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองหลายๆแบบหลายๆหลายๆประเภทโดยมีคณะกรรมการมาดูแลซึ่งจะช่วยให้สังคมไทยก้าวพ้นอย่างน้อยระดับหนึ่งในการก้าวพ้นจากความขัดแย้งและวิกฤตทางสังคมและเราก็ไปตั้งสติกันในวันข้างหน้าครับต่อไปร่างพรบนิรโทษก็จะเข้ามาก็ไปพิจารณากันตอนนั้นด้วยความรอบคอบอีกครั้งหนึ่งผมจึงขอเสนอต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสภาว่าขอให้ช่วยกันร่วมกันเห็นชอบกับข้อสังเกตของรายงานคณะกรรมาธิการคณะนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านณัฐวุฒิบัวประทุมเอา
ขอบคุณครับ
ท่านอาจารย์จะให้เขา
ท่านประธาน
อันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประธานสรุปเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ